สวัสดีค่ะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสมการกำลังสองตัวแปรเดียวคืออะไร ถ้าไม่รู้แล้วก็คลิปนี้มีคำตอบค่ะ
สมการกำลังสองตัวแปรเดียว ก็คือ สมการซึ่งมี x เป็นตัวแปรและมีรูปทั่วไปเป็น a x สอง บวก b x บวก c เท่ากับศูนย์ เมื่อ a b c เป็นค่าคงตัว และ a ไม่เท่ากับศูนย์
และเมื่อเราต้องแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียว เราสามารถแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวทำได้โดยวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง วิธีแยกตัวประกอบ สอง วิธีกำลังสองสมบูรณ์ สาม การใช้สูตร แต่เอ๊ สูตรที่ใช้ในที่นี้สูตรอะไรหรอ Looknai พอจะรู้ไหม สูตรที่ใช้มีดังต่อไปนี้เลย
เอาล่ะสูตรนี้ค่อนข้างยาวเลยล่ะ งั้นเราฟังพร้อมๆกันนะ x จะเท่ากับ b บวกลบ square root b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ฮันแน่ ฟังไม่ทันกันสิ สูตรก็คือ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b ยกกำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนทั้งหมดด้วย สอง เอ ครับ เอาล่ะทุกคนเข้าใจกันยังครับ ว่าสมการตัวแปรกำลังสองตัวแปรเดียวคืออะไร วันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอขอบคุณผู้ชมที่ตั้งใจฟังและชมคลิปความรู้ของพวกนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ